7. สุวิทูรสูตร ว่าด้วยสิ่งที่อยู่ห่างไกลกันเหลือเกิน ภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่อยู่ห่างไกลกันเหลือเกินสี่อย่างนี้ สิ่งที่อยู่ห่างไกลกันเหลือเกินสี่อย่างอะไรบ้าง คือ 1. ท้องฟ้ากับแผ่นดิน นี้เป็นสิ่งที่อยู่ห่างไกลกันเหลือเกินอย่างที่หนึ่ง 2. ฝั่งนี้กับฝั่งโน้นของทะเล นี้เป็นสิ่งที่อยู่ห่างไกลกันเหลือเกินอย่างที่สอง 3. จุดที่ดวงอาทิตย์ขึ้นกับจุดที่ดวงอาทิตย์ตก นี้เป็นสิ่งที่อยู่ห่างไกลกันเหลือเกินอย่างที่สาม 4. ธรรมของสัตบุรุษคนดีกับธรรมของอสัตบุรุษคนชั่ว นี้เป็นสิ่งที่อยู่ห่างไกลกันเหลือเกินอย่างที่สี่ ภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่อยู่ห่างไกลกันเหลือเกินสี่อย่างนี้แล นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่า ฟ้ากับดินอยู่ไกลกัน ฝั่งทั้งสองของทะเลอยู่ไกลกัน จุดที่ดวงอาทิตย์ขึ้นและตกก็อยู่ไกลกัน บัณฑิตกล่าวว่า ธรรมของสัตบุรุษกับธรรมของอสัตบุรุษอยู่ไกลกันยิ่งกว่านั้น สมาคมของสัตบุรุษยั่งยืนนาน ดำรงอยู่ตราบนานเท่านาน ส่วนสมาคมของอสัตบุรุษย่อมจืดจางเร็ว เพราะฉะนั้น ธรรมของสัตบุรุษจึงห่างไกลจากธรรมของอสัตบุรุษ สุวิทูรสูตรที่7จบ